เชื่อเรื่องการรับขันธ์ห้าไหม มาเอกชัยบายศรีจะเล่าให้ฟัง
และที่กำลังทำอยู่นี้คือบายศรีขันธ์ห้า
มาก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าขันธ์ในทางศาสนานั้นจะแยกออกมาเป็นกองได้5กองคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณทางด้าน5กองนั้นก็คือทางด้านร่างกายและทางด้านจิตใจนั่นเองฉะนั้นแล้วการที่เราจะรับขันธ์จากใครนั้นก็หมายถึงเราได้สร้างพันธสัญญายินยอมให้ผู้ใดผู้หนึ่งมีสิทธิ์ในขันธ์ห้าของเราโดยเขาจะทำการใดๆก็ได้ผ่านขันธ์ห้านี้ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตามหรือการรับกรรมแทนซึ่งกันและกันก็อาจทำได้
อย่างเช่นบางตำหนักไปรักษาคนที่ดวงตกการเสกการเป่าหรืออะไรใดๆปรากฏว่าดวงคนที่มารักษานั้นเขาแรงจริงๆอาจทำให้ร่างไปรับเคราะห์แทนผู้มารักษาร่างบางร่างอาจไปเกิดอุบัติเหตุแทนผู้มารักษารักษาตัวอยู่เป็นปีก็มีฟังแล้วโปรดวิเคราะห์ตามอย่าเชื่อโดยไม่มีเหตุและผลมิใช่จะมีแต่ข้อเสียข้อดีก็มีมากอยู่เช่นกันหากผู้ไปรับขันรับจากเทพหรือครูบาอาจารย์ผู้สูงส่งแล้วท่านประสิทธิ์ประสาทพรให้ช่วยเหลืออย่างแท้จริงก็อาจจะดลบันดาลให้ผู้นั้นจากร้ายกลายเป็นดีจากจนกลายเป็นรวยบางก็ให้โชคก้อนใหญ่อย่างทวีคูณเปลี่ยนฐานะจากยากจนเป็นร่ำรวยก็มีมากโขเพราะฉะนั้นการเลือกที่จะรับขันจากใครก็ตามจึงเป็นเรื่องที่สำคัญลำดับต้นๆเลยทีเดียว
และผู้ที่รับขันควรจะถือศีลห้าอยู่เป็นนิจให้ทานถือศีลและภาวนาอยู่เป็นประจำก็จะทำให้ทั้งผู้ที่มอบขันและผู้ที่รับขันมีแต่ความสุขความเจริญเรื่องของขันยังมีอีกมากกดติดตามไว้แล้วเจอกันคลิปต่อไปกับเอกชัยบายศรี